โอเคครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ channel Bank DekD ครับผม วันนี้เรายังอยู่ Bank DekD Podcast เช่นเดิมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Bank DekD Podcast This is the Book Podcast ครับ kore wa hon desu ครับผม ที่จะเป็นPodcast นะครับที่เล่าหนังสือให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ และก็เป็นหนังสือที่มีความน่าสนใจที่ผมอยากจะเล่าทุกคนได้ฟังในช่อง Bank DekD นะครับ ใน This is the Book Podcast kore wa hon desu ครับผม วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับของหนังสือเล่มนี้ครับ ยังไม่ทันเข้างานก็อยากกลับบ้านแล้วนะครับ เราอยู่กันมาถึง 8 EP ด้วยกันนะครับ EP จะเป็น EP ที่ 9 นะครับ เราจะมาฟังและก็มา คุยกันในหนังสือ ยังไม่ทันเข้างานก็อยากกลับบ้านแล้วทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาประมาณทุ่มนึงถึง 2 ทุ่มนะครับ แต่ก็ตามครับเรายังมี TikTok มี IG แล้วก็มี YouTube ให้ติดตามด้วยนะครับ ชื่อ Bank DekD เช่นกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฟังย้อนหลังก็ไปฟังได้นะครับ วันนี้เป็น 3 บทสุดท้ายนะครับของหนังสือเล่มนี้ครับ ยังไม่ทันเข้างานก็อยากกลับบ้านแล้วนะครับ เริ่มต้นครับบทนี้เป็นบทที่บอกว่าถึงจะพังก็ไม่เป็นไรครับ ความฝันที่ไม่ถูกความตั้งใจกลืนกลินนะครับ สิ่งที่เรียกว่าความฝันนั้นมีอยู่2ด้านครับ แค่คิดถึงคำนั้นแค่คำเดียวก็ให้รู้สึกหอมหวานครับ เมื่อพูดถึงความฝันนะครับ แต่ความหอมหวานนั้นบางทีก็หนักหนาเสียเหลือเกิน ถ้าเราจะชั่งน้ำหนักของคำว่าความฝันนั้นอาจเกินขอบเขตที่จะวัดได้ครับ โลกนี้ครับได้นำเสนอสารพัดคุณค่าของความฝันในหลายรูปแบบครับ และคุณค่าที่ทุกคนควรมีนะครับ ดังนั้นความฝันจึงกลายเป็นสิ่งที่ยากครับสำหรับพวกเราที่จำเป็นต้องมีทั้งความหมายลึกซึ้งบางอย่างครับผม และความเหมาะสมทางสังคมที่กำหนดไว้ว่าต้องฝันแบบนี้แบบนั้น หรือไม่ก็ห้ามฝันแบบนั้นแบบนี้นะครับ บางคนอาจจะฝันอยากจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ก็มีคนห้ามครับ ตอนเด็กๆการที่ฉันจะฝันยังถูกโรงเรียนตรวจสอบเลย ว่าเหมาะสมที่จะเรียกว่าความฝันหรือเปล่านะครับ ตอนนั้นฉันต้องเขียนความฝันในอนาคตของตัวเองในแบบสอบถามนักเรียนนะครับ กับความฝันในอนาคตของฉันที่พ่อแม่ต้องการ คือตอนเด็กๆนะครับ ที่โรงเรียนของผู้เขียนนะครับ ได้มีการทำแบบสอบถาม โดยให้เขียนความฝันของตัวเองลงไปนะครับ ว่าเรามีความฝันอย่างไร และพ่อแม่มีความฝันอย่างไรนะครับ คู่กันในตารางพร้อมกับผู้ปกครองประทับตาด้วยฉันจึงต้องปรับแก้จนกว่าจะเห็นชอบว่าความฝันนั้นมีคุณสมบัติคู่ควรของการเป็นความฝันจริงหรือเปล่านะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าความฝันที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะก็จะมีคนห้ามเสมอครับว่าห้ามฝันแบบนั้น ห้ามฝันแบบนี้ จงฝันแบบนั้น จงฝันแบบนี้นะครับ ในโรงเรียนก็ยังมีเขียนอยู่ว่า ความฝันเราคืออะไร และพ่อแม่อยากให้เราเป็นอะไรด้วยนะครับ แล้วต้องอนุมัติจากพ่อแม่ด้วยว่าความฝันที่เราอยากฝันเนี่ย ต้องได้รับการอนุมัติครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเป็นไปเลยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ในปัจจุบันนี้สังคมก็เป็นอย่างนั้นครับ ทุกคนพ่อแม่ทุกคนหรือผู้ใหญ่ก็มีความฝันว่าอยากให้ลูก ได้เป็นสิ่งตามสิ่งที่เขาต้องการนะครับ ก่อนจะทำความฝันให้เป็นจริง การหาความฝันก็ทำให้หมดแรงไปแล้วครับ แต่ถ้าสุดท้ายฉันหาความฝันของตัวเองได้แล้ว แล้วพอเริ่มทำมันพังลงมาทำอย่างไรล่ะ ความฝันที่ฉันค้นหาตรวจสอบและตัดสินใจอย่างดีถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ล่ะ ถ้าหากว่าความฝันที่ฉันตั้งขึ้นมาแล้วค้นพบแล้วเนี่ยมันพังลงขึ้นมาน่ะจะทำอย่างไรครับ ซึ่งในเมื่อมันขึ้นชื่อว่าความฝันแล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าจะพังใช่ไหมล่ะนะครับแม้จะทำตามความฝันแต่ใจกลับวิ่งด้วยความร้อนรนครับมันก็ทำให้เราไม่อาจมีความสุขได้อย่างที่คิดนะครับเพราะมัวแต่ติดอยู่กับความกังวลตั้งใจจะทำแล้วก็กลับหยุดไปเสียดื้อหรือล้มเลิกไปก่อนได้ลงมือทำทำให้ฉันรู้สึกเกลียดความฝันเพราะมันเผาผลาญเวลาของฉันพรากความสงบสุขของฉันไปและทำให้ใจฉันเหนื่อยล้านะครับเราทุ่มเทพลังเต็มที่เพื่อเดินหน้าบนเส้นทางความฝันของตัวเองแต่ความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะทำความฝันนั้นให้สำเร็จนั้นกลับถูกกลืนกินด้วยความตั้งใจว่าจะไม่ทำพังอย่างเด็ดขาดเขาบอกว่าสิ่งที่น่าเจ็บใจมากกว่าการล้มเลิกความฝันเพราะเหนื่อยล้าหลังจากตั้งใจลองทำอย่างหนักคือการเอาแต่อุ่นเครื่องแต่กลับไม่อาจเริ่มต้นทำตามที่ตั้งใจไว้ได้ทุกครั้งที่เฉียดใกล้ความท้าทายนั้นความตั้งใจมักกลายเป็นปัญหาเสมอฉันคิดว่าเราควรบอกตัวเองว่าถึงพังก็ไม่เป็นไรเพื่อก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านั้นเพราะสิ่งที่เราต้องการคือกำลังใจอันเข้มแข็งไม่ใช่เอาแต่กลัวว่าพยายามไปแล้วจะล้มเหลวจนตัวสั่นแต่ควรบอกตัวเองลองเริ่มต้นดูก่อนถึงจะพลาดก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าสุดท้ายแล้วมันพังก็ช่างมันครับและหาเหตุผลบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรเช่นไม่เป็นไรหรอกครั้งนี้ล้มเหลวครั้งหน้าก็เริ่มใหม่ลองท้าทายต่อไปขอแค่ไม่ยอมแพ้ก็พอครับหากมีสิ่งที่อยากทำให้สำเร็จจริงๆขอให้เริ่มต้นด้วยการทำใจให้สบายแล้วบอกกับตัวเองว่าถึงจะพังก็ไม่เป็นไรครับการใช้ตรรกะอาจมีพลังงานมากกว่าการมีแค่จิตใจที่เข้มแข็งหลายเท่าและเป็นกำลังใจอันเข้มแข็งที่ช่วยให้เราฝันต่อเนื่องได้ยาวขึ้นด้วยนะครับเหมือนเวลาทำงานอดิเรกครับการใช้ชีวิตเหมือนก้อนหินที่วางเรียงเป็นสะพานข้ามแม่น้ำทางที่เรารู้จักดีก็คือประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาแต่ถ้าไม่ลองเดินต่อไปในก้อนหินก้อนใหม่เราก็จะไม่รู้ว่ามันมั่นคงหรือเปล่าครับดังนั้นลองก้าวไปก่อนแม้จะก้าวไปแล้วก้อนหินนั้นจะหุบหายไปทำให้เราตกน้ำก็แค่ทำให้กางเกงเราเปียกนิดหน่อยเองเท่านั้นเองที่สำคัญไม่นานมันก็แห้งไปก่อนเริ่มต้นความท้าทายใหม่ๆแน่นอนว่าหากประสบความสำเร็จย่อมเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ฉันหวังว่าแม้ในเวลาที่ทำพลาดไปฉันจะบอกตัวเองได้ว่าทำพังแล้วสินะแต่ไม่เป็นไรหรอกไม่ว่าคุณจะนิยามความฝันไว้ว่าอะไรก็ตามจงปลดเปลื้องความกดดันจากความฝันแล้วเดินเคียงข้างไปกับมันอย่างช้าๆครับเมื่อเรามีความฝันแล้วนะครับในบทนี้นะครับพยายามบอกว่าเมื่อเรามีความฝันแล้วพยายามอย่าคิดว่าจะล้มเหลวครับสุดท้ายแล้วถ้าเราไม่ลองลงมือทำเราก็จะไม่รู้ครับว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นอย่างไรจำไว้ว่าถ้าเรายังไม่เคยทำนะครับไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ในเมื่อเรายังไม่ได้ทำนะครับอย่างน้อยในวันนี้เมื่อเรามีความฝันแล้วเราตั้งเป้าหมายแล้วครับลองทำดูแล้วลองดูซิว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร สุดท้ายถ้ามันล้มเหลว ก็เท่ากับว่าเราได้เรียนรู้เราได้ประสบการณ์ครับและสุดท้ายเราก็ต้องเอาประสบการณ์นั้นมาเรียนรู้และปรับปรุงความฝันของตัวเองและก้าวต่อไปข้างหน้าให้ได้ไม่ใช่คิดว่าอยากจะเป็นแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้แต่ไม่กล้าทำสุดท้ายมันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับอย่างที่บอกไปได้ในเมื่อ EP ก่อนนะครับในเรื่องของการเดินนะครับถ้าเราบินไม่ได้เราก็จงวิ่งถ้าเราวิ่งไม่ได้เราก็จงเดินและถ้าเราเดินไม่ได้เราก็จงคลานครับอย่างน้อยขอให้วันหนึ่งเราก้าวไปข้างหน้าเล็กน้อยก็พอเมื่อไหร่เราพร้อมแล้วเราก็ลุกขึ้นมาและก้าวไปให้เร็วขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นเองอย่างน้อยวันนี้เราลองเปรียบเทียบกับเมื่อวานว่าเราทำดีขึ้นและทำอะไรได้มากขึ้นกว่าเมื่อวานหรือเปล่าแล้วก็สุดท้ายถ้าเราตั้งความฝันแล้วอย่ากลัวล้มครับเขาก็เปรียบเสมือนเป็นการมีหินข้ามสะพานเราไม่รู้ว่าหินก้อนไหนที่จะผลุบหายไปหรือหินก้อนไหนที่จะไม่แข็งแรงเราก็ลองเหยียบข้ามไปก่อนครับเมื่อเราเหยียบข้ามไปแล้วมันหุบเข้าไปและเราก็รู้แล้วว่าหินก้อนนี้หุบเข้าไปหินลักษณะแบบนี้หุบเข้าไปจะข้ามไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อเจอหินแบบนี้แบบเดิมที่มีลักษณะคล้ายเดิมเราก็ต้องรู้แล้วว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากหินก้อนนั้นและเราก็จะก้าวข้ามหินก้อนนั้นผ่านไปได้เมื่อเจอหินแบบนี้ใหม่เราก็จะไม่ข้ามครับก็จะไปก้าวข้ามหินก้อนอื่นที่แข็งแรงกว่าเดิมเช่นกันครับอย่างน้อยเราได้ลองทำและเราจะรู้ว่าประสบการณ์เป็นอย่างไรนี่คือบทที่1ที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับของหนังสือที่บอกว่ายังไม่ทันเข้างานก็อยากกลับบ้านแล้วนะครับบทต่อไปครับฉันจะลาออกอีกครั้งค่ะฉันจะเคารพตัวเองในทุกช่วงเวลานะครับหลังจาก3เดือนที่ฉันกลับมารับตำแหน่งเดิมฉันก็ตัดสินใจลาออกครับทำให้กลายเป็นเด็กที่ไม่มีความอดทนเด็กที่ไม่มีความคิดในสายตาของคนอื่นๆซึ่งก็ไม่มีเหตุผลอะไรให้ต้องไปโต้แย้งด้วยนะครับเพราะฉันไม่คิดว่าจะโน้มน้าวให้ใครเชื่อได้เพียงเพราะเขาโต้แย้งนั้นด้วยแต่ไม่ว่าใครจะพูดอะไรฉันก็ไม่ใช่คนที่ไม่มีความอดทนครับและไม่ใช่ไม่มีความคิดอย่างน้อยฉันก็ต้องเชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะการรักษาจิตใจให้มั่นคงท่ามกลางช่วงเวลาเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญแม้จะผ่านประสบการณ์เหล่านี้มาแล้วก่อนหน้านี้ที่ฉันลาออกแต่ก็เช่นเดิมคำว่าลาออกแล้วจะไปทำอะไรต่อกับคำพูดที่ว่าเพราะเป็นห่วงหรอกนะก็กลับมาหลอกล้อฉันเหมือนเดิมราวกับเขียนไว้ว่าคู่มือพื้นฐานสำหรับผู้ลาออกจากบริษัทยังไงอย่างนั้นแม้ว่าวันนี้เขาเคยลาออกมาแล้วนะครับใน 2-3 ครั้งที่ผ่านมาวันนี้เขาก็เลยยังอยากจะลาออกอยู่แต่สุดท้ายเขาก็ต้องเจอสิ่งเดิมๆที่เคยเจอมาแล้วแม้ว่าที่ผ่านมาเขาผ่านมันมาได้สุดท้ายวันนี้เลือกจะลาออกอีกครั้งมันก็ยากที่จะผ่านมันไปได้เช่นกันนะครับเมื่อลองเปิดอ่านสิ่งที่เคยเขียนไว้ในอดีตตอนที่ฉันลาออกครั้งแรกฉันกลับตกลงไปในบึงแห่งความอับอายอันไร้ขอบเขตคนคนนั้นช่างแตกต่างจากสภาพฉันในตอนนี้แม้ไม่มีอะไรหวือหวาแต่ฉันก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นครั้งแรกที่ฉันลาออกเช่นกันนะครับสุดท้ายฉันกลับค้นพบว่าการลาออกครั้งนี้ไม่ได้ทำให้เราเป็นเด็กใหม่ครั้งที่2เพราะตราบใดที่ต้องกลับไปยืนในจุดเริ่มต้นและเผชิญสิ่งใหม่ๆที่แตกต่างไปจากอะไรที่เคยทำมาตามอดีตหรืออะไรที่เคยชินมาตลอดในช่วงแรกทุกคนก็เหมือนเด็กใหม่กันทั้งนั้นการตัดสินใจหยุดไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีแรกที่หยุดทำบางอย่างชีวิตหลังจากการหยุดทำสิ่งนั้นก็จะเริ่มต้นขึ้นมาทันทีนะครับเช่นเรากำลังทำงานแบบนี้อยู่และเมื่อเราเลือกที่จะลาออกนั่นเท่ากับว่าเรากำลังเริ่มต้นกับคำพูดที่ว่าเรา ไม่มีงานทำครับเช่นกันเราอยากจะไปงาน B ลาออกจากงาน A ก็เท่ากับว่าเราจุดจบของงาน A และเรากำลังจะเริ่มต้นใหม่ในงาน B เป็นต้นนะครับทุกครั้งที่รู้สึกวิตกกังวลลูกธนูมักพุ่งมาที่ตัวเองก่อนเสมอเช่นเสื้อผ้าบางตัวที่เคยใส่ได้ตอนนี้กลับใส่ไม่ได้แล้วและเรามักโทษตัวเองว่าผิดที่อ้วนขึ้นผิดที่ใส่จนยืด พอคิดดูดีๆแล้วก็เป็นคำที่พูดถูกต้องครับเพราะที่ผ่านมามีหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปทุกอย่างในชีวิตมักเปลี่ยนแปลงเสมอทั้งการกินการใช้ชีวิตแม้แต่วินาทีนี้นั่นเป็นเพียงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยตัวของมันเองตามธรรมชาติไม่ใช่ความผิดที่ไม่ควรเกิดขึ้นคือเราใช้เสื้อผ้าแหละครับยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงยังไงทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าฉันซื้อเสื้อผ้าตัวใหม่แล้วอยู่ที่เดิมเฉยๆโดยใส่เสื้อผ้านี้ไว้นะครับแล้วก็ไม่ทำอะไรมันเลยอยู่เฉยๆอ่ะใส่เฉยๆไม่ได้ออกไปข้างนอกยืนเฉยๆกับมันเนี่ยเสื้อผ้านี้ก็ยังคงพอดีกับตัวอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าการเวลาของชีวิตก็ไหลไปตามชีวิตตามปกติและเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งใหม่นั้นก็จะกลายเป็นสิ่งเก่าและเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเช่นเดียวกับชีวิตครับร่างกายและความคิดของเราเมื่อเรามีประสบการณ์มากขึ้นความคิดก็จะเปลี่ยนไปมากขึ้นด้วยเช่นกันฉันเคยคิดว่าการเปลี่ยนแปลงมักเกิดขึ้นกระทันหันหรือผ่านเข้ามาพร้อมกับโอกาสอันยิ่งใหญ่แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับพบว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นช้าๆโดยไม่รู้ตัวอย่างนั้นก็ตามก็มักมีบางช่วงเวลาสำคัญที่เราจะรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วเราทุกคนต่างกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทุกช่วงของชีวิตสิ่งนี้เป็นกระบวนการตามธรรมชาติไม่ใช่เรื่องราวใหญ่โตถึงแม้จะเป็นเรื่องยากแต่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับมันอย่างช้าๆอย่างเป็นธรรมชาติเช่นกันนะครับบางทีสิ่งที่เราเขียนไว้เมื่อ 5-10 ปีก่อนเรากลับไปอ่านครับกลับพบว่าอะไรเนี่ยเราเขียนอะไรลงไปแบบนั้นทั้งที่ตอนนั้นก็ไม่เห็นรู้สึกอะไรแบบนั้นเลยเช่นกันครับในอนาคตเมื่อเรากลับมาดูงานที่ตัวเองเขียนหรือสิ่งที่ตัวเองทำในปัจจุบันอาจจะคิดเช่นกันว่าตอนนั้นทำไมเราถึงทำแบบนี้นะไม่ make sense เอาซะเลยเป็นต้นเพราะนั่นคือประสบการณ์และการเปลี่ยนชีวิตของตัวเองในแต่ละวันในแต่ละวินาทีที่เราเติบโตขึ้นมานั่นเองครับดังนั้นเราจึงควรเคารพตัวเองในทุกช่วงเวลาเพราะเราในอดีตยังมีเรื่องที่น่าเสียดายฉันในปัจจุบันก็ไม่แน่ใจในตัวเองและฉันจากอนาคตจะกลายเป็นคนแบบไหนกันที่สุดแล้วสิ่งที่ทำได้จึงคือการเข้าใจและเคารพตัวเองในทุกช่วงเวลาของชีวิตแม้เราไม่อาจเลือกทางที่ถูกต้องได้เสมอแต่ก็เลือกทางของตัวเองได้เสมอเช่นกันและนี่คือเรื่องราวของบทนี้ครับบทนี้บอกได้ว่าเวลาของชีวิตนั้นเปลี่ยนแปลงไปเสมอครับไม่มีอะไรหยุดนิ่งเสื้อผ้าที่เราใส่ในวันนี้อนาคตเราก็ต้องหลวมขึ้นพังขึ้นขาดขึ้นเช่นเดียวกันครับแม้วันนี้เราจะลาออกเลือกจะลาออกจากงานที่1งานที่2งานที่3เคยมีประสบการณ์ลาออกมากมายนะครับแต่สุดท้ายแล้วเมื่อเราลาออกครั้งใหม่ก็เท่ากับว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของงานใหม่หรือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ใหม่ในชีวิตไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยครับหลายคนบอกว่าเราเคยลาออกจากงานหนึ่งมาแล้วเราควรจะสบายสิเราควรจะมีประสบการณ์สิจากการรับมือแต่จริงแล้วไม่ใช่ครับเพราะว่าแต่ละที่แต่ละการลาออกก็มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับบางทีครับเราลองกลับไปอ่านสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเรื่องราวที่เราเคยเขียนในอดีต Facebook YouTube รูปภาพที่เราเก็บในอดีตเมื่อเรามองกลับไปครับเราจะเห็นได้ว่าเอ๊ะทำไมตอนนั้นเราถึงเป็นอย่างนั้นทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ เช่นกันครับ วันนี้ตอนนี้เราลองบันทึกไว้ครับว่าวันนี้เราคิดยังไงพูดยังไงทำอย่างไร และในอนาคตอีก10ปีข้างหน้ากลับมาดูครับวันนี้ของทุกคนในวันนี้ครับจะเป็นสิ่งที่ทุกคนคิดเสมอว่าอะไรเนี่ยเมื่อก่อนทำไมถึงคิดแบบนี้เมื่อก่อนทำไมถึงมีตรรกะแบบนี้และนี่คือเรื่องราวที่เราได้สร้างขึ้นมาจากประสบการณ์ของตัวเองประสบการณ์ที่ใช้ชีวิตพัฒนาต่อไปข้างหน้าคตในข้างหน้านะครับบทนี้จึงอยากจะบอกได้ว่าเราจึงควรเคารพตัวเองในทุกช่วงเวลาของชีวิตเพราะแต่ละช่วงเวลาของชีวิตมันก็ไม่เหมือนกันครับช่วงเด็กช่วงโตปัจจุบันนี้อนาคตมองกลับมาในปัจจุบันไม่เหมือนกันนะครับเพราะเราในอดีตยังมีเรื่องที่น่าเสียดายฉันในปัจจุบันก็ไม่แน่ใจในชีวิตและฉันในอนาคตจะเป็นแบบไหนกันนะที่สุดแล้วสิ่งที่ทำได้คือการเข้าใจและเคารพตัวเองในทุกช่วงเวลาของชีวิตและทุกวินาทีของตัวเองเสมอไปนะครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของหนังสือยังไม่ทันเข้างานก็อยากกลับบ้านแล้วนะครับทุกบทไว้ทั้งหมดมี9ตอนด้วยกันใน YouTube นะครับไปติดตามได้นะครับใน Bank DekD Podcast นะครับ This is the Book Podcast kore wa hon desu ครับผมและบทสุดท้ายของวันนี้นะครับจะเป็นบทส่งท้ายของหนังสือเล่มนี้นะครับตอนเราจะปิดคลิปใน EP ที่ 9 และจะพูดถึงหนังสือเล่มถัดไปว่าเราจะพูดหนังสือเล่มอะไรในเดือนมีนาคมและเมษายนนะครับหนังสือบทนี้ครับยังไม่ทันเข้างานก็อยากกลับบ้านแล้วครับเราพูดในเดือนมกราคมและเดือนกุมภาพันธ์นะครับบทสุดท้ายครับบทส่งท้ายนะครับเป็นอีกวันที่รู้สึกเหมือนจะตายให้ได้นะครับการจะหางานอย่างสมบูรณ์แบบนั้นและเปลี่ยนให้มันเป็นงานของเรานั้นคงไม่ใช่เรื่องง่ายครับเมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นลูกจ้างบริษัทเราไม่อาจเลิกปฏิเสธสิ่งที่ไม่อยากทำหรือทำไม่ได้แล้วก็ไม่ใช่ที่ที่เราเลือกทำเฉพาะงานที่ทำได้ดีเป็นพิเศษหรืองานที่อยากทำได้เช่นกันดังนั้นเราไม่อาจบรรลุเป้าหมายสูงสุดในชีวิตได้ในที่ทำงานได้ครับเพราะยังไงก็มีจุดขึ้นขึ้นลงลงระหว่างพยายามค้นหาสิ่งที่เป็นของเราในการทำงานอยู่ดีสุดท้ายเมื่อไปทำงานในที่ไหนก็จะพบแต่เรื่องราวมากมายให้หนักหัวเหนื่อยหัวเหมือนเดิมไม่ต่างจากตอนทำงานในบริษัทแรกๆนะครับจริงๆเราควรปล่อยให้เวลาผ่านไปมากพอถึงจะบอกได้ว่าทำรับอะไรได้และค้นพบอะไรใหม่บ้างนะครับคำถามที่ว่าได้งานแล้วทำไมยังถึงเหนื่อยอยู่ล่ะจะยังมีต่อไปไม่สิ้นสุดครับโดยเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามช่วงเวลาในชีวิตเช่นทำไมถึงยังเหนื่อยนะเปลี่ยนงานมาแล้วนี่สอบผ่านแล้วนี่แต่งงานแล้วนี่มีลูกแล้วนี่และมีการคำถามแบบนี้ต่อไปคำถามที่บอกว่าทำไมถึงมีอันนั้นแล้วก็ยังเหนื่อยอยู่จะมีแบบนี้ต่อไปตลอดชีวิตครับและอื่นอีกมากมายครับเรามีแต่ต้องเดินหน้าและทำมันต่อไปเพื่อค้นหาสาเหตุและวิธีแก้ไขปัญหาต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนเป็นกระบวนการการใช้ชีวิตอย่างหนึ่งไม่ใช่ผลลัพธ์และไม่ว่าอย่างไรก็ต้องมีสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากความกังวลที่ผ่านมาอย่างแน่นอนแม้จะไม่รู้ว่าคืออะไรก็ตามและนี่คือบทสุดท้ายบทส่งท้ายของหนังสือเล่มนี้ครับยังไม่ทันเข้างานก็อยากกลับบ้านแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ก็จะเป็น EP สุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ครับยังไม่ทันเข้างานก็อยากกลับบ้านแล้วนะครับถ้าว่าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กำลังใจให้เบนดี YouTube และ Spotify ในช่องทางต่างๆนะครับของ Bendy Podcast ครับผม This is the Book Podcast kore wa hon desu ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามมาจนถึงวันนี้นะครับใน EP หน้าครับผมเราจะมาขึ้นหนังสือเล่มใหม่กันนะครับซึ่งเป็นหนังสือเล่มในเดือนของมีนาคมและเมษายนนะครับจะเป็นหนังสือที่ชื่อว่ากัมบัตเตเน่เพราะความสำเร็จไม่มีทางลัดนะครับจะเป็นหนังสือชื่อว่ากัมบัตเตเน่ครับผมเพราะความสำเร็จไม่มีทางลัดนะครับเล่มนี้ครับจะได้รวบรวมเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจ จากเทคนิคสู่หนทางประสบความสำเร็จในสายอาชีพที่ใช้ภาษาญี่ปุ่นที่จะช่วยให้คุณมองเห็นหนทางสู่อนาคตนะครับผ่านบทสัมภาษณ์และการพูดคุยกับผู้รู้ผู้มีประสบการณ์และมืออาชีพในวงการญี่ปุ่นทั้ง 15 คนโดยอาชีพอันหลากหลายทั้งอาจารย์วิศวกรพิธีกรนักธุรกิจและล่ามนะครับและผู้ทำงานในองค์กรภาคเอกชนต่างๆเพียงเริ่มต้นวันนี้ด้วยตัวของคุณเองครับกัมมัตเน่เพราะความสำเร็จไม่มีทางลัดเราจะพบกันในวันอาทิตย์หน้านะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับจากมารุมูระนะครับมารุมูระนะครับของพิชยารัศมีนะครับมารุมูระนะครับบันกัมมัตเน่เพราะความสำเร็จไม่มีทางลัดนะครับในอาทิตย์หน้านะครับในเดือนมีนาคมและเดือนเมษายนนะครับสำหรับ EP นี้ครับผมทุกคนนะครับที่ติดตามรับฟังมาจนจบนะครับกับหนังสือเล่มแรกของ EP ของ Bendy Podcast นะครับ This is Book Podcast ครับผมก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามมาจนถึงวันนี้นะครับ9 EP สำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับจะได้ติดตามคุณได้นะครับใน YouTube และใน Spotify รวมถึงในตัวของ TikTok เบนซ์ดีด้วยนะครับขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามมาถึงวันนี้ครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และชวนเพื่อนๆมาฟังเรื่องราวที่น่าสนใจของหนังสือเล่มนี้ครับยังไม่ทันเข้างานก็อยากกลับบ้านแล้วนะครับขอบคุณทุกคนครับที่ฟังมาจนจบครับผมและพบกันใน EP หน้า EP หน้าจะเป็นหนังสือเล่มที่ชื่อว่ากัมมัตเน่เพราะความสำเร็จไม่มีทางลัดสำหรับวันนี้แบงค์ดีพอดแคสต์และ This is Book Podcast kore wa hon desu ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ